สวัสดีครับอยู่กับผม Earth Magic ในวันนี้ครับผมจะมารีวิวของกิน ตัวใหม่ครับเลมันฝรั่งทอดกรอบ อันนี้ผมหยุดทำคลิปมายากลทักหนึ่งคลิปนะครับ อันนี้มารีวิวเลครับมีมาใหม่สามรสชาติครับ แล้วก่อนที่จะมาชิมเลครับผมมีผู้ร่วมชิมหนึ่งท่านด้วยครับอ่าผู้ร่วมครับ อ่าผู้ร่วม ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมมาช่วยเอิร์ธเมจิก
ครับ
ชิมเลจะมาใหม่ครับ
ครับ
เอ๊ะนี่เลมาใหม่นี่เลสีอะไรเนี่ย
สีดำ
แล้วนี่ล่ะ
เฮ้ย
แล้วรสชาติเป็นยังไงไม่รู้
มันที่สีดำ ไม่ป๋าอันนี้สีดำเราเคยกินไปแล้วนะคลิปที่แล้ว
โอ้ใช่ใช่เผ็ด
ใช่ เผ็ด
โคตรเผ็ดเลยอันเนี้ย
อันนี้เผ็ดจริงๆมีตัวมันนี้ตัวเก่าผมจะ
จำได้เผ็ดนะดู
กินตัวใหม่สองสองสีนี้ใช่ไหมป๋า
ลองดูที่ว่ารสชาติเป็นยังไงอันนี้อยากรู้ว่าอันนี้รสชาติเป็นยังไง
มีสีน้ำเงินกับ รสบีบีคิวกับรสสาหร่าย อ่า แล้วไง
เอาเลยชิมเลยอยากจะชิมดูแล้ว
เดี๋ยว จะมาชิมว่ารสชาติเป็นไงนะ
รสชาติเป็นยังไงเอาเลยเปิดเลย
หาซื้อหาซื้อกินได้นะ
โอ้มีคนมาชมด้วย
ครับมีคนมาชมนี่ ดูดูก่อนว่าว่า มีมีสองสีนี้ครับ มาใหม่เลยนะครับสองสีรสชาติใช่ป่ะ
กระป๋องเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> บอกราคาได้ด้วยเหรอครับ
ได้เด็
อ๋อพวกผูก
เผื่อผู้ชมจะไปซื้อ
สองเก้า
ยี่สิบเก้าบาทโอ้โห
โอ้โหแผ่นดำเนี่ยเออ
แพงแพงกว่าถุงห้าบาทเยอะเลย
คนดูเห็นไหมเนี่ย เต็มกระปุกเลยนะ
สู้ถุงห้าบาทร้านป้าอ่วงไม่ได้ถูกกว่าเยอะ
เออจะ จะจะเทมาแต่จานเลยนะ
ไหนลองดูดิอาเทละเท
เนาะ ให้คนดูด้วยครับ โอ้โหเยอะอยู่นะดำแผ่นดำปีเลย
โอ้ เอาเอาเปิดสีเขียวด้วย
อัน อันนี้ ปุกสีเงินเดี๋ยวเราจะ
วันนี้สีน้ำเงินเลย
สีเขียว นะสีเขียวเนาะ โอ้โห
มันก็ดำเหมือนกันหมดเลย
เอา
ของเขียวมันก็ดำข้างในมันก็ดำ
ดูดำ เดี๋ยวเราจะชิม นี่ครับ แผ่นสีดำ อืม
ไหนลองชิมดูรสชาติเป็นยังไงลองชิมดิ
อ๋อรสชาติเป็นไงจะชิมของเอิร์ธก่อนนะของเอิร์ธสีน้ำเงินนะ
เดี๋ยวอร่อยจะได้ให้ผู้ชมไปซื้อมากิน ร้านป้าอ่วมก็มีขายครับ
อ่ะ
ร้านป้าอ่วมก็มีขายกระป๋องละห้าบาทเอง
อืมรสชาติก็
ถูกถูกกว่า ถูกกว่าไปซื้อตามห้าง
ก็เผ็ดอยู่นะแต่แต่ไม่เผ็ดเท่าไหร่ยังแผ่นแรกยังไม่เท่าไหร่
นะไหนลองชิมดูบ้างสิ
อ่าป้าลองชิม
นี่สีน้ำเงินใช่ไหม
ใช่ยังสีน้ำเงิน
อืมไม่เผ็ดเนี่ยอร่อยด้วย
อ่าอันนี้จะจะไปลองชิมสีกล่องสีเขียวมั่ง ดูผมจะชิมแบบแผ่นใหญ่ๆเลยนะครับ
อืมไม่เผ็ดอร่อย
อืม อันนี้ออกรสชาติสาหร่าย นะ
อืมแต่พอเคี้ยวไปเคี้ยวไปเผ็ดเลย
ก็เรา
เคี้ยวไปเคี้ยวไปเผ็ด
เผ็ดหรอปะ
เผ็ด
โอ้โหไม่ใช่เผ็ดหรอ เริ่มเผ็ดอยู่นะแผ่นที่สองฮะ แล้วไงต่อ
โอ้ยสีน้ำเงินก็เผ็ด เอาสีเขียวดีกว่า
โอเค
เออสีเขียวอร่อย
แต่แต่สีสีเขียวอะไรกว่านะ
สีเขียวอร่อย
อืม อืม เราจะชิมจนหมดหมดชามเลยไหม เอาไงครับ อืมเราจะชิมหมดชามนะ นี่ป้า
โอ้ยไม่ไหวเผ็ด
กินกันเลย ยิบยิบยิบกิน เอาปะ
เผ็ด
โจกล้องเลยโจกล้อง เยียบ
อ้าวร้อน
โอ้ย
วันนี้มานั่งกินเลยให้ให้ผู้ชมดูอ่ะ
อืมเต็มชามเลยเนี่ย เนาะ
มานั่งกินเลยให้ผู้ชมดู
ใช่ครับมันกินให้ผู้ชมดู อันนี้ตัวใหม่เลยนะดังจากไอ้ TikTok แต่ยังไม่มีคนทำเลยเนี่ย ยังไม่มีใครทำเลยนะป้าเนี่ยไปค้นหาจาก YouTube มาไม่มีเลยไม่เจอ
อร่อยอร่อยแต่เผ็ดที่หมา
ไงวะป้า
โอ้ผู้ชมเขาอยากกินบ้างได้ไหม
อ๋อ
เราเรียกเข้ามาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวผู้ชมจะกินเดี๋ยวกินหลังท้ายคลิปนะครับ อันนี้เรารีวิวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผู้ชมได้กินแน่นอนครับกินหลังคลิป
เดี๋ยวปิดคลิปแล้วค่อยมาชิมให้หมดเลย
มาปะ
ปิดคลิปแล้วให้มาผู้ชมมากินให้หมดอาจารย์เลย
เออ อ๋อเดี๋ยว เชิญ อันนี้เดี๋ยวจะเชิญผู้ผู้ผู้ชมมาชิมาชิมอีกหนึ่งท่านไหมครับ
ผมไม่มาหรอกเอาไว้ปิดคลิปก่อนให้เขามากิน
พี่เปล่า ต้องยังไม่ต้องปิดแล้วมาเชิญมาชิมมาชิม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาเข้าอย่างนี้ดิ
ทางเนี้ย
คงโคจะเอาคลิปก็จะเอา
สวัสดีครับผมขอชิมนะครับ
ครับ ครับมามาชิมเลย
คุณผู้ชมมาชิม ช่วยพยานนะ
อันนี้สีสีเขียว ลองชิมด้วยว่ามันอร่อยต่างกันยังไง
อืมอร่อยครับสีน้ำเงินอร่อยมาก แต่ว่ามีความเผ็ดไปนิด
อ๋อเผ็ดไปหน่อยเหรอ
อืมขอชิมสีน้ำเขียวนะครับ
เดี๋ยวได้
อืม มันก็อร่อยนะครับแต่ว่าเผ็ดหน่อย
อืม
ผมครับก็นี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
หน่อย
อ๋อ แล้วแล้วเราเราเราจะฝากอะไรแฟนคลับไหมครับ
ก็ให้ให้ผู้ให้แฟนคลับไปหาซื้อชิมดูได้
อ๋อหาซื้อกินกินกันดูได้นะครับ ก็ หาซื้อกินก็ได้ครับมาใหม่สองตัวนี้ อันนี้ตัวเก่า
อยู่
เดี๋ยว เราจะเราจะปิดคลิปเลยไหม เดี๋ยวเราจะปิดคลิปเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปกินเลอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ให้โค้ชหนึ่งไลค์นะครับ แล้วสำหรับคนใหม่ครับเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตาม กดติ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วต้องคนลาไปก่อนนะครับ ลาไปก่อนนะครับป้า
โอเคโอเค
ป้าลาไปก่อนนะครับผู้ชม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ